อ้าวกินให้หมดเลยแม่ค่อยไป
เออถ้าหากว่าเดินไปอะมันไม่กินเลย
แม่รอ
โอ้โห
เร็ว
เขี่ยเขาหน่อยเขี่ยเขาหน่อย
ไปไหนอ่ะ
แดก
เป็นไรเนี่ย
เป็นกวนไง
ระแวง ไอ้ติดสาวอยู่
มันหมดหน้าสาวแล้ว หน้าสาวมันพฤศจิกาเนี่ยหมดหน้าสาวแล้ว
แอบมอง
มึงอย่านึกมึงรูปหล่อตัวเดียวในซอยนะ โอ้แต่ไอ้ไว้ขาใหญ่กว่านี้เนาะ
ไว้หมาตีนสิงโต
ขาเบลอเลย
เห็นไหม ตีนสิงโต
อืม
สิงโตจริงๆตีนมันใหญ่โอ้โห
อืม
มันตะปบเทียแบบไอ้นั่นเลยตีนสิงโตตีนใหญ่กว่านี้อีก
เออ
ขาหน้า
นั่งมองอะไรอ่ะนั่งมองอะไรเนี่ย ไหนอ่ะ
ตามันสีฟ้าใครเห็นก็กลัว
อืม